ต้องขอกราบสวัสดีท่บบานผู้ชมนักันด้วยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้เราจะมาสรุปเอ่ออัปเดตของอสากันนะครับนี่ก็คือหน้าปกใหม่นะครับผม,ผมก็บูมาห้าดาวนะครับแล้วผมจะทําในคลิปนี้ด้วยเราใชยคลิปนะครับเดี๋ยวผมทำนะแล้วก็คาคาชิหกดาวโคตรโหดผมบอกเลยโคตเกินตอันนี้แล้วก็นี่เขาก็บอกอัปเดตทั้งหมดนะ แล้วก็อันนี้ออฟของเซนิกแมนหกดาวลูฟี่หกดาวแล้วก็อันนี้ของบีทอมถ้ามีรูปเดี๋ยวผมแ่ะให้นะแล้วก็อันนี้ของทั้งทุกน,น่าน่าจะรู้จักกันดีที่เป็นห้าดาวครับก็นี่คิวการ์มิสหกดาววางหนึ่งล้านแต่มันแตงร่างได้สี่ฟอร์มจะมีแท็บข้างๆให้ มังงะโลกผมขึ้นไว้ให้เคานี้คาคา,าชิวางหมนะื่นห้านะครับอันบูมาอัพได้สิบแปดสเต็ตนะครับคืออันนี้ใช้ตัวแต่ตัวนี้ผมไม่รู้ตัวผมมีเยอะมากเลยงงต้องมองว่าผมมีเท่าไหร่อันนี้บอกว่าอะไรบ้างอันนี้ตอนวางดาเมจเพิ่มขึ้น 500%ตอนอัปเกรดเพิ่มขึ้น1นึ่เอ้ยหนึ 1, ่ใช้เฉพาะกับลูฟี่อันนี้ก็กับทั้งวางแล้วดำเมก็ได้จะวางแล้วก็อัพเกรดนะครับเอ้ยไม่ใช่คือใส่ปุ๊บดำเมตมันก็จะเพิ่มนะครับอ,นนอ,อไปยด้ครับก็อันนี้บูม่าทำเงินได้โคตรเยอะประมาณ80ดสิทำได้สี่หมื่นกว่า แต่มันครับสองใสกว่าครับอย่างแหงแล้วก็มีให้เลือกทีนะครับซึ่งผมได้ทีมฟ้าเลยครับโอเคนี่คือซูซานโอของคาคาชิหรือซูซานโอผมไม่มน่ใจเรื่องชื่อก็นี่เซเน็ตแมนนี่ปีสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสี่นะครับแรงอยู่นะก็แรงเลยครับผมแรงเลยนี่ครับปูม a าเออเนี่ย เกือบแฝงน,นะครับแพงโคตรโคตรคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะอันนี้เกดแต่อัพอัพเกรดสิบแปดครั้งนะโคตรฮอตนี่อันนี้ซูซานโอของคาคาชิสามารถบังคับได้เหมือนตัว่นเลยนะครับตีแอร์ได้นะเขาไม่ได้เขียนว่าแต่มันก็ติแอร์ได้แล้วมันก็จะตีเป็นหมู่ครับถ้าคุณคลิกตรงนี้น,นะครับนี่ตรงที่มาผมอยู่มันก็จะแบบเป็นเอ E ีนะครับแล้วก็จะใช้ดาวกระจาย เยอะหลายห,ายห,ายหายอันว่าผมพูดเร็วขออภัยนะครับผมอันนี้ทั้งตอนใส่ออฟนี้แปนะครับสอ0หมนะก็ถือว่าดีแต่มันไม่ตีเอซึ่งนั่นแหละมันก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะไม่ตนนีเอแล้วก็อันนี้ตอนบัฟเออร์วินน,นะครับตีเจ0ดหมื่นหกไงไงไงไอันนี้คาคาชิอันนี้80ใช่อันนี้80ยังไม่ได้บัฟนะครับถ้าบัฟแล้วจะประมาณ คราบัฟแล้วน่าจะประมาณ2ล้านกว่าอ่อนอันอนี้ผมยังไม่แน่ใจนะคือจะต้องหาพอยต์มีเวลา17บเนเอ้1ตวันครับ <c oughs> ก็นี่กิวกาเมสนี่ครับมันจะให้กดตรงนี้กดได้4ครั้งมันก็จะเปลี่ยนการโจมตีไปเรื่อยๆ <c oughs> ชื่อชีละนะครับ เขาเรกชื่อลงกนะโอเคตัวนี้ชื่อชีระวางแล้วมันก็ตีแบบเ o อเอเอโอทั้งวงเนี่ยผมถือว่าโกรธจะไม่ตีเองอน,นี่ก็กิลกามเมชกิลกามเมชถ้าโดนบัฟแล้วตีประมาณ11ล้าน,นแรงยอดอนนี้อ๋ออันนี้ตอนวางอันนี้ท่าจะตีเขา ตันไข่นี่เสี้ยวฟ้าวเกียร์นี้ตอนเวลเนึ่นะคร,รับนี่จะเล่นตอนนี้นี่ตอนอ๋อนี่เวลเนึ่งแต่บ,บัฟเออร์วินนะครับข้างในอ๋อนี่อัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับโอ้ยสกิลแบบเฟสโคตรดีนี่ครับตัววีนัมที่ผมบอก ถ้าใส่ออฟแล้วก็ดีเท่านี้ห้าพันก็ถือว่าเบาอยู่ดีครับอ๋อไม่ใช่ดาเมจเก้าพันอ๋ออ๋อถ้าเวลแปดสิบดาเมจเก้าพันนะครับเก้าพันเกือบหมื่นแล้วถ้าบัฟเออวินก็ดาเมจเกือบสามหมื่นนะครับแล้วก็กี่กัเมชแล้วนี่ดูเคาไป11ล้านให้ตายเถอะ แรงแต่บันตีสามสิบวิเงซึ่งของว่าซูซานโอก็ดีกว่าอันนี้เบิร์ดจิเชียนชื่อในอัน,นิม้ชื่อครับเดี๋ยวไหงครับ อันนี้ผมไม่ไแน่ใจนิดหนี่งเจ๋อมั้งถ้าชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะครับอันน,น,นี้อันนี้ตอนเวลหนึ่งนะครับมันตีครึ่งวงกลมนะครับตัวนี้เป็นเอวแต่ไม่ตีเอนะอันนี้เวลหนึ่งกับบับเออร์วินนะครับก็ตีสองนะครับหรือแรงตัวนี้ก็ได้จากชาเลนจ์สองอันนี้นก็นี่ เอ่อที่ทำครับเดานะผมอ่านชื่ออไ<า>หเนี่เครื่องวงกลมเนี่ยเกือบครึ่งอ่ะครับเลตมันก็เลนส์มันก็ขนะแต่มันตีประมาณสามเอ่อเจ็ดจุดห้าวินะครับอีค <Okay. S 1> แล้วก็มีโค้ดนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้นีเว o ร์บูบาเ s สเล s อ e เว o ร์บูมากนะครับอา่าแป๊บ แล้วก็เออผมเพิ่งบอกให้ที่นี่เออกระเป๋าอะอัปเกรดเพิ่มได้แล้วนะครับแล้วก็ดามเมจนะครับดาเมจตรงนี้ที่ทำดามเมจเพิ่มมาเทเวนตี้โฟร์เอ็มนะครับซึ่งน้อยมากเพิ่มมาทำแต่ก็ดีของทุกส่วนีะมือน้อยน้อยลงน้อย,อย,อยโอเคจะอัปเกรดบูมากันเลยครับ3 2ส,สอง หนึ่งปับอืมน่มมาแล้วฮึบดูคันผมได้บ้านมันแล้วโอเคโอค้โหยอดนี่แหละอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนโตรหรือเปล่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเย็นถ้าชอบไปกดไลค์กดค like. รับ